พี่น้องสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็พักผ่อนพี่น้องฝนตกไปเช้าๆมื้อนี้อากาศสิออกล่ากระปอมพี่น้อง
<laughs> ฝนตกอะ
อย่าดราม่ากันเด้อพี่น้องมันเป็นอาหาร
แดดออก
พื้นบ้านพี่น้องได้ต้นหนึ่งเลยพี่น้อง
อืมกระป๋องเนาะ
กระเป๋าทำ สาวกุ้งเป็นเป็นมือกล้องให้
อ่ะไม่ของจีปอม สบายดีพี่น้องแน่
สวัสดีน้อง ท้องความว่า หลายปีแล้วไม่ได้ฟ้องไม่ได้เคยฟ้องคนเงินฟ้อง ฮอดแท้มันจะตะโกน
ที่ป่าอยู่พี่น้อง เป็นอาหารแบบ บ้านๆพี่น้อง อย่าดราม่ากันเลย
แถวลักหัวแล้วมันมีจีปอม
ได้มาตัวหนึ่งเลยพี่น้องพี่น้อง อย่างเขาในป่า
เดี๋ยวพี่น้องอันนี้กับน้องป่าปู่เด้อพี่น้องเด้อ น้ำเออฝนตกใส่มื้อเช้านี่พี่น้องไอ้น้ำลายบ่นี่ แยกเดี๋ยวหาเด้อพี่น้องเด้อหาจิปอมก่อน หาทางใดเด้ ลุงก็ไปทางพุ่นพี่น้องเลย บ่แต่ถ้าเพิ่นก็ไปทางซ้ายมือ
เพราะ ในของพี่น้องกระปอมรอติดตามเมืองสิได้ลายพี่น้อง กระปอมพี่น้อง เห็นอีกพี่น้องตัวนี้ก็ อยู่ในพาตัวนะพี่น้อง มืดเดี๋ยวกินพี่น้องเลยพี่ได้เลยเป็นกระบอกกระปอมไข่หมดแดงอยู่ชิโนพี่น้องเฮ็ดน้ำเฮ็ดกันเลยหาเฮ็ด ก็ทำเห็นแล้วพี่น้อง มาลุ้นนำกันสิได้ป่ะพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องแดงๆอยู่ <laughs> ลง พี่น้องอีกตัวหนึ่งพี่น้อง พาน ตัวนี้เป็นอีกาพี่น้องเลยอ้าตักอีกาเขียวพี่น้อง
คือไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เนาะหน้าตามันเกี่ยว
พันถ่ำเห็ดแล้วพี่น้องก็ได้หาโตเลยพี่น้องเลย สิเมื่อเห็ดเมนูผักลาบกินพี่น้อง อาหารบ้านๆพี่น้องเลย
โคดำเนาะ
ฮักอันนะ กระป๋อมเลยพี่น้องว่าถ่ำเห็นกระป๋อมแล้ว สิได้หรือเปล่าพี่น้องว่ารอลุ้นกัน ลงบ่ สงสัยลงเออ กะ รอเบิ่งพี่น้องสิได้หรือบ่ได้ พี่น้อง สิได้หรือบ่ได้นะพี่น้อง พี่น้องได้แล้วบอก <laughs> ได้แล้ว ได้เลยพี่น้อง <laughs> ได้แล้วฮะตัวเด็กพี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง อาหารแซ่บพี่น้องอาหารอาหารบ้านๆ ก้อยใส่หมักม่วงพี่น้องเลย จะได้ละมาเด้อพี่น้องเพราะว่ามันเป็นอาหารทางลาวพี่น้อง
รู้ว่าวันว่ามันยากไหน
สองแต้มพี่น้องเลยได้สองโตพี่น้อง ขี้กระป๋อม
หลุดลงใส่หรือบ่วะ
นายพรานนายพรานนั่นทำ <laughs> จัดการ มาลุ้นกันสิได้ป่ะพี่น้องเดี๋ยวพี่น้อง <laughs> ได้พานได้พานถับเห็นแล้ว ดอก เดี๋ยวพี่น้อง ใจเย็นพี่น้องเลยสมาธิ ได้ป่ะพี่น้องลุ้นกันลุ้นกันพี่น้อง ไก่ ได้แล้วพี่น้อง <laughs> ได้แล้วพี่น้อง ตัวที่สี่พี่น้องเลย <laughs> อาหารแซ่บพี่น้องเลยป้าใหญ่เลย
พ่อแม่มึงเด็กมึงใหญ่เลย
ใหญ่แห้งเลยพี่น้องตัวนี้
เด็กน้อยมันละคองมาแต่จอๆเนาะ
ขี้กระป๋อม เออ ใกล้ๆพี่น้องร้ายขนาดแถวนี้กัน
มันอยู่มันอยู่มันมันจะตื้นมันอยู่
มาจากข้อกระป๋อมพี่น้องก็เบิ่งก็เบิ่งพี่น้อง
มาเบิ่งพี่น้องกับปอมบ่เต้
อ้าย ตัวพี่น้องตัวใหญ่
จักโตบ่เต้
ประมาณเบิ่งได้สิทำไหม สองสี่หกแปด แปดโตสองสี่หกแปดมันจะตัวใหญ่พี่น้องกระปอม เดี๋ยวดราม่าเลยพี่น้องเพราะว่ามันเป็นอาหารทางลาวพี่น้องปล่อยกระปอม
เมนูพื้นบ้าน
เป็นบ้าน
เป็นอาหารทางลาวพี่น้อง
พี่น้องบริดับ
แต่แถวอีสานเขาก็กินคือกัน
เขาฟ้องกับเขากับบริดับพี่น้องมีตลอดกระปอมพี่น้อง เสร็จเมนูเนาะก้อยเนาะอะไร
ก้อยพี่น้องได้เมนูกินแลงแล้วล่ะก็เพิ่นว่าเฮ็ดปลาสอกปลาซิวแหน่
ปลาซิวมันไปสอนพี่น้อง แถวบอดข้องกับปอมพี่น้องเป็นไหนาอย่างนั้น
ปลาสอก หลายอหลีบ่ล่ะ
เออร้ายปลาซิวยังมีอยู่มีแต่ตัวใหญ่
บ่
มือแรกก่อนพาไปสอน ฝนตกเมื่อคืนมันแห้งไงเพราะตอนเช้าอีกเนาะ
โอเค บ่ได้ พอดีได้ก้อยพี่น้อง
แห้ง พาไปหาเมนูแบบ ที่บ้านน้อง
ได้ก้อย ได้ก้อยแล้วพี่น้อง
แล้วก็ เพราะว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆเด้ ใหญ่นะใหญ่ขนาดพี่น้อง อันกับ
แต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
ตัวอีกอีกาพี่น้องชี้ห้าตัวนี้ให้เก่งพี่น้องเลย
บ่
อีกา มันเคี้ยวเด้มันจะเคี้ยวกระป๋องคอแดงอันนี้
โอ้ เด้อพี่น้อง
ซื้อกับไปถือๆพี่น้องเลย ซ้ำนี้ได้แล้วสาวพันพี่น้อง
นี่แต่ตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเลย อ้าปากใส่พี่น้อง
มันเป็นอาหารทางพี่น้องเลย แรง
บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะผมก็กิน
อาหารพี่น้องมันเป็นอาหาร
เป็นอาหารทางลาว
ทางอีสานก็กินเนาะ
อืม
เห็นเพิ่นเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังลงอยู่พี่น้องก้อยกระปอม มื้อหน้าเช็ดเมนูแปลกๆให้เบิ่งพี่น้องอันขี้กระป๋อม
อ้าวสองผู้เมียนี่มาใส่ ซื้อน้ำก้อนเด้อพี่น้องเด้อซื้อน้ำก้อนมากิน ซื้อน้ำก้อนให้ลุง มันเรือบ่ เออ สามพันเอาไว้ซื้อน้ำก้อนเอาแช่เย็นๆกินเดี๋ยว สิเฮ็ดอันน่ะพี่น้องตำมักถั่วปิ้งลิ้นกินชุเพิ่นมาแต่กล้องกับปอมเพิ่นก็หิวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อแรกพาไปสอดปลาเนาะปลาซิว
อันนั้นก็
ปลาซิวข้างหลัง
น้องรัตนาเด้อพี่น้องเด้อกับนางใหญ่ทางนั้นก็ได้
รัตนาเอ้ย
รัตนาพรพี่น้องน้องเมฆก็สิเปลี่ยนใส่หมอปลา
มือปราบ รัตนาสมวนกันรัตนา
หากลับมาฮอกแล้วอยากข้าวแล้วบ่
อยากแล้ว
กินบ่น้ำเย็นสิเสิร์ฟให้
กินกินกินขอบใจหลาย
กิน <laughs> สิเฮ็ดกับข้าวสู่เพิ่นกินนะพี่น้องเด้อตำหมักถั่ว
ดีแล้ว
อ่าปิ้งลิ้นเช้ากุ้งเพิ่นปิ้งไว้เนาะมื้อเช้านี่พี่น้อง หน้าก็ไข่แน่แล้วพี่น้องหน้าอ้นแพ้ครีมนะพี่น้องเนาะ
ลองกินหลายพี่น้องเอ้ยอันนั้นลากินหลายกับ
ป้าสิไปตำหมักถั่วสู่กินบัดนี้
แซ่บเด้ออยากเข้าเลย
กับปิ้งลิ้นพี่น้องเอ้ยหิวข้าวต้มหมี่ให้ก็บ่กิน ต้มหมี่ไว้ให้ คือบ่กินต้มหมี่
กินคือกันยังบ่อันน่ะถ้ากินพร้อมกันพี่น้องเลย
เออ
นี่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง สิขอสิได้ขอลาไปก่อนพี่น้อง สบายดีพี่น้องมาทำ พานพานทำพี่น้องสบายดีพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสบายดี